สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมา เปลี่ยนฟิวส์ไฟฉุกเฉินนะครับผมของ TFR ตัวเก่านะครับผมนี่ฮะ เปิดไม่ติดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับผม สำหรับกล่องฟิวส์นะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผมวิธีการเปิดนะครับผมมันจะมี พลาสติกตรงนี้นะครับผมลองงัดออกกันด้านขวานะครับผมลองงัดขึ้นครับผม พองัดขึ้นแล้วนะครับผม เรายกฝั่งซ้ายของกล่องขึ้นนะครับผมแล้วก็ ถอดฝามานะครับผม ฟิวส์ไฟฉุกเฉินก็จะอยู่ ตำแหน่งล่างสุดนะครับผมก็คือตำแหน่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะคีบออกมาเลยครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อฟิวส์อันใหม่มาใส่กันนะครับผมโอเคครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็ไปซื้อฟิวส์อันใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมขนาดสิบแอมป์นะครับผม เป็นตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ใส่ แทนฟิวส์ตัวเดิมไปเลยครับผม แล้วก็ไปเปิดไฟครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ใส่ฝาครับผม ใส่ด้านซ้ายเข้าไปก่อนนะครับผม เอาหลบๆหน่อยนะครับผมเอาสาย เอ่อสายฉีดน้ำล้างกระจกหลบๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ให้มันลงลงล็อกนะครับลงล็อกของมันนะครับแล้วเราก็ทำการกด ล็อกเลยครับผม นี่นะครับผมล็อกแล้วนะครับผม ก็เสร็จสิ้นสำหรับการเปลี่ยนฟิวส์ไฟฉุกเฉินนะครับผมของ TFR Isuzu TFR ตัวเก่านะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ